สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่องถอนเงินแสนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกแนวทางนะคะหวยฮานอยพิเศษนะคะของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดือนสี่นะคะ ก่อนไปนะคะเราก็ไปดูผลของวันที่ ยี่สิบแปด กันเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ข้างบนออก ห้าศูนย์แปด นะคะ ข้างล่างออก เก้าแปด นะคะ วันนี้ หลุดนะคะ หลุดสองวันติดเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูสูตรใหม่นะคะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แอดหาสูตรใหม่มานะคะ สูตรปังๆนะคะ ก่อนไปนะคะ แอดก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดูเลยค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่นะคะ ได้แก่เลขเจ็ดนะคะ เลขศูนย์ แล้วก็เลขสามนะคะ เลขสอง แล้วก็เก้านะคะ ก็จะฟัน ฟันสองนะคะ ลองด้วยเจ็ดนะคะ ไปดูเลขเจาะเลยค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะคะ แล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สองนะคะ สามสองนะคะ แล้วก็ สามเก้านะคะ สุดท้ายสองเก้านะคะ โอเค ต่อไปไปดูสามตัวบนนะคะ เก้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์สามเก้านะคะ สอง เก้า ศูนย์นะคะ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม สองนะคะ แล้วก็สองศูนย์ เจ็ดนะคะ ก็จะมีทั้งหมดแปดเลขนะคะ สำหรับสามตัวบนนะคะ ก็ไปเล่นตรงโต๊ดนะคะ หรือว่า บนหกกลับได้เลยนะคะ ส่วนเลขเจาะสองตัวนะคะ ทั้งหมดจะมีสี่สิบหางนะคะ ก็ไปเล่นบนล่างอย่าลืมกลับนะคะ ฟัน อย่าลืม ฟันกับวิ่งนะคะ ฟันสองนะคะ ลองด้วย เอ่อ เจ็ด เดี๋ยวนะ ตัวนี้กันนะคะ กันสามด้วย โอเค สำหรับวันนี้นะคะ แอดก็จะลาไปก่อนนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ถูกหวยกันทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดก็จะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย